สังคมไทยมีแต่เรื่องเข้าใจยาก และ เราเรียกส้มตำทั้งที่มันไม่ได้ทำมาจากส้ม เรียกซีอิ๊วขาวทั้งที่มันสีดำอาหารไทยชัดๆ
不知道啊，
ก็เรียกขนมจีน
我不知道啊，不知道。
ขนมหวานซื้อหน้าโรงเรียน แต่ดันเรียกขนมโตเกียว
อยากกินโตเกียวอ่ะ
พี่ครับขอโตเกียว
มศรีปทุมอยู่กรุงเทพมกรุงเทพแต่อยู่ปทุมและวัดปทุมก็อยู่สยาม ส่วนมสยามก็ไปอยู่บางหว่า
วันนี้พอแค่เนี้ย ร้อน
หายตัว
อากาศร้อนเราเปิดแอร์แต่อาบน้ำอุ่นออกมาทาแป้งเย็น เสร็จแล้วนอนห่มผ้า
นมเย็น
นมเย็น
สั่งนมเย็นได้นมใส่น้ำแดง สั่งข้าวราดแกงได้แกงราดข้าว เมื่อเราเจอคนที่ไม่ชอบหรือหมั่นไส้ เรา add friend ซื้อขนมก็ต้องเปิดแต่ที่นี่ห้ามไปเปิดที่บ้าน บ้านนี้ให้เช่าหรือขายอะ
ย่างอ่ะ
ลูกชิ้นปลาทำเอง เอ้าลวกให้หน่อยก็ไม่ได้ สังคมเรามีแต่เรื่องเข้าใจยาก